ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ วันนี้นิยายวายเรื่องปราบพยศไอ้แป้ง ขอเสนอเป็นบทที่ 21 ที่มีชื่อว่า คนสวยขาของทศกัณฐ์ part 2อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โปรดติดตามนิยายวายเรื่องปราบพยศไอ้แป้งบทที่ 21 กันได้แล้วครับ ถึงแม้ว่าบทสรุปสุดท้ายของบทสนทนาในครั้งนี้ จะจบลงด้วย เรื่อง อย่างว่า หรือเรื่องบนเตียง แต่มันก็ไม่มีอะไรเกินจริงไปกว่า คำที่เขาจะบอกว่า วันนี้ไอ้แป้งมีความสุขมากจริงๆ ความยินยอมพร้อมใจนี้ เขาจะไม่โทษใครเลย 2-3 วันมาแล้วกับปฏิบัติการตามล่าหาคนสวยขาของทศกัณฐ์ กับแฮชแท็ก ปราบพยศไอ้แป้ง หลายคนก็รู้แหละว่าไอ้แป้งเป็นใคร แต่ทว่า คนที่เป็นเจ้าของชื่อ เขาไม่ยอมรับเนี่ยสิ เพชรเม็ดงามที่กำไรข้อเท้าทั้งสองข้าง ข้างละ3 เม็ดรวมมูลค่ากว่า10 ล้านบาท โอ้โห แบบนี้มันเรียกว่าของมั่นได้ปะวะ คุณกันเนี่ยสุดยอดไปเลยวะ คนที่ชื่อไอ้แป้งเนี่ยสิสุดยอดยิ่งกว่าอีกว่ะ ทำไมวะมึง ไหนจะค่าตัวเอ่ยไหนจะของขวัญเอ่ยอย่าเรียกว่าเป็นของมั่นเลยว่า แค่เรียกว่าเป็นของขวัญก็พอ แม่ง ทำบุญมาด้วยอะไรกันวะ ไม่ต้องทำบุญด้วยอะไรพิเศษนักหรอก แค่ยอมดีๆก็พอ <laughs> ปากสุนัขไม่รับประทานจริงๆเลยนะพวกมึง เอ้ย ไอ้โพ อะไรของมึงเนี่ย นั่นสิมึงจะปกป้องไอ้แป้งจนออกนอกหน้าเกินไปแล้วนะ กูไม่ได้ปกป้องจนออกนอกหน้า แต่พี่แป้งควรค่าพอแก่การปกป้องเว้ย พวกมึงต่างหากที่ไม่ดูตามม้าตาเรือ รู้ไหมว่าพี่แป้งเป็นใคร เป็นใคร เป็นเมีย หรือว่าเป็นผัวคุณกันเหรอวะ <laughs> ก็นั่นนะสิ <laughs> ไม่ใช่เว้ย พี่แป้งเป็นเจ้าของ Running Sound ต่างหากล่ะ Running Sound ไหนวะ ไม่เห็นเคยรู้จักเลย นั่นนะสิ <laughs> พูดอะไรของมันวะ พวกมึงจะพูดถึงใครยังไงก็ได้ แต่อย่าลามปามถึงคุณทศกัณฐ์ ไม่อย่างนั้น จะไม่มีโอกาสได้สั่งเสียญาติพี่น้อง เข้าใจไหม กูถามว่าเข้าใจไหม ทำไมมึงถึงไม่ตอบกูวะ ฮะ คุณอรันครับ ผมว่ามันสลบเหมือดไปแล้วนะครับ อ๋อ งั้นเหรอ กูก็ว่าอยู่ ทำไมมันถึงไม่ตอบ งั้นพวกมึง ก็ช่วยกันลาก พวกมันสองตัวนี้ออกไปนอกร้าน ถ้าพวกมันตื่นแล้วคิดจะเข้ามา ก็บอกไปว่า กูไล่พวกมันออกแล้ว ไม่ต้องกลับเข้ามาอีก เข้าใจไหม ครับคุณอลัน นี่เดี๋ยวก่อนสิคุณ คือ ถ้าพอมีตำแหน่งว่างสัก 2-3 ตำแหน่ง ขอให้ไอ้ฝุ่น ไอ้เกมและไอ้นิว มันเข้ามาทำที่นี่ด้วยกันได้ไหม คุณไปขอเจ้านายเองเถอะครับ เจ้านายเป็นเจ้าของที่นี่ ไม่ใช่ผม เอาแต่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยว เมื่อกี้ก็ยังไล่คนออกอย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของที่นี่อยู่เลยวิ อะไรของเขาวะ โห พี่แป้ง คุณอรันนี่สุดยอดไปเลยเนอะพี่ สอยทีเดียวล่วงสลบเหมือดเลย ถ้ามึงไม่ได้เก่งอย่างเขา ก็อย่าปากดี ลุกขึ้นมาปกป้องกูอีก เดี๋ยวมึงจะเดือดร้อนเข้าสักวัน ก็ฉันโมโหแทนพี่นี่นา พี่ก็เอาแต่เงียบอยู่ได้ สมน้ำหน้าพวกปากเสีย ไอ้โพ มึงหุบปากแล้วหยิบประแจมาให้กู ก็ได้พี่ นี่ครับ ผมยินดีที่จะช่วยพี่ทุกอย่างเลยนะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อน ก็อย่าพูดมากอีก <laughs> ครับพี่ ไอ้แป้งดันตัวเองเข้าไปอยู่ใต้โครงสร้างของรถแข่งสุดหรูของลูกค้ารายหนึ่ง ที่สมคิดรับงานเอาไว้ให้ อีกฝ่ายกำชับว่ารถคันนี้เป็นรถของเพื่อนคุณกัน เลยอยากให้คุณแป้งเป็นคนลงมือทำด้วยตัวเอง ที่แท้ก็แค่อยากเก็บเอาไว้ใช้งาน ไอ้แป้งได้แต่คิดในใจก่อนจะสลัดความหงุดหงิดที่ก่อให้เกิดความฟุ้งซ่านในหัวออกไปให้หมด แล้วเร่งมือทำหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้าอย่างตั้งใจ พี่ ช่างซ่อมในตำนานของ Running Sound จะเข้ามาทำงานที่นี่จริงๆเหรอพี่ ไม่ได้ยินหรือไง เขาบอกให้กูไปขอเอง งั้นก็ดีเลยสิพี่ คุณกันต้องยอมแน่ๆเลย ชิ เขาจะได้หาว่ากูเป็นพวกชอบเอาตัวเข้าแลกอีกนะสิ แล้วมันไม่จริงตรงไหนวะ ไอ้นี่มึง อยากออกไปเหมือนไอ้พวกสองคนนั้นหรือไงฮะ ไอ้โพ กูเตือนมึงแล้วใช่ไหม อย่าอวดดี ถอยออกมา พวกมึงก็เหมือนกัน กลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น กูจะโทรฟ้องคุณอรัญ ใช่สิ คนอย่างมึงจะฟ้องอะไรพวกกู คุณอรัญเขาก็คงเชื่อคำพูดของมึงอยู่แล้วอะ แล้วแต่พวกมึงจะคิดนะ ถ้ากูโทรฟ้องแล้วมันจบ กูก็จะทำให้กูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยไหมล่ะ แน่นอนว่าทุกอย่างมันจบลงอย่างง่ายดาย และรวดเร็วจริงๆอย่างที่ไอ้แป้งว่า หลายคนที่ยืนรุมล้อมพวกเขาทั้งคู่อยู่ในตอนแรก ต่างพากันแยกย้ายไปด้วยความไวแสง พี่แป้งน่ะไม่น่าไปยอมพวกมันเลยนะพี่ ไอ้ภู ทำงาน งานของลูกค้าสำคัญกว่าเรื่องอื่น ครับ รู้แล้วครับ บทรักร่ำรำพันในค่ำคืนอันแสนเร่าร้อน คืนนั้น ติดตราตรึงใจก็จริง แต่ก็ ไม่ได้ช่วยให้คนรัก วงเล็บบ้างานอย่างคุณทศกัณฐ์อนันต์การไพศาลทรัพย์ แวะเวียนเข้ามาเหยียบย่ำที่ Power Storm Modify ให้บ่อยขึ้นเลยสักนิด เป็นใครก็คิด ว่าเลี้ยงไว้ใช้งานให้หนักในอู่ซ่อมรถอย่างว่า เกิดเป็นเด็กของคนรวยล้นฟ้า ที่นานๆครั้งจะเข้ามาที นานๆที จะแวะมาเติมน้ำมัน คิดมาถึงตรงนี้แล้ว ไอ้แป้งมันโคตรช้ำใจเลยว่ะ คิดจะขอให้พวกไอ้ฝุ่นเข้ามาทำงานที่นี่ก็ไม่มีโอกาสเลย สักครั้งให้ตายเถอะ พี่แป้ง คุณทศกัณฐ์เข้ามาแล้ว จริงดิ ดูงานของลูกค้าไว้ก่อน เดี๋ยวกูมา ให้ฉันตามไปด้วยไหมพี่ ไม่ต้อง กูบอกว่างานของลูกค้าสำคัญกว่าเรื่องอื่น เดี๋ยวกูกลับมา จริงๆแล้วก็แทบแยกไม่ออกเลยว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ไอ้แป้งคิดถึง หรือควรคิดถึงกันแน่ อีกฝ่ายเอาแต่ทำงานบ้านช่องไม่กลับ อู่ซ่อมรถก็ไม่ค่อยเข้า จนพักหลังมานี่ เขากับไอ้ภู ชวนกันมานอนด้วยกัน ที่ Power Storm ก็แทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น กำไลข้อเท้าสั่งทำพิเศษมาเพื่อ อะไรไม่ทราบ แต่ก็ช่างเถอะ นี่คุณ เดี๋ยวก่อน เน่เดี๋ยวก่อนสิ ทศกัณฐ์หยุดชะงักทันทีที่ได้ยินเสียงของคนสวยขาของทศกัณฐ์ดังแทรกขึ้นมา ในขณะที่เขาเองกำลังเดินเร่งฝีเท้าเข้าไปยังห้องทำงาน ที่อยู่ในอู่ซ่อมรถแห่งนี้ ไม่ได้กลับเข้ามาเยี่ยมเยียนที่นี่เสียหลายวัน อีกฝ่ายก็ยังคงใจร้อนทั้งขี้โวยวายไม่มีเปลี่ยน แต่ก็ใช่ว่าจะกลับเข้ามาจับผิดหรือคาดโทษเอาผิดใครที่ไหนซะหน่อย รู้ดีว่าเป็นเพราะตัวเองแหละที่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินก่อน เลยทำให้ไอ้แป้งต้องแหกปากตะโกนลั่น ไม่สมกับเป็นคนสวยขาของทศกัณฐ์เอาซะเลย ก็แล้วทำไม คำว่าคนสวยขาของทศกัณฐ์ ก็ไม่ได้แปลว่าต้องอ่อนหวานหรืออ่อนโยนเหมือนใครซะหน่อย จะคุยอะไรกับฉัน ฉันไม่มีเวลาว่างมากนักนะ <sighs> เราจะรีบอะไรนักหนาเล่า หยุดฟังก่อนจะเป็นไรไป นี่อยากคุยกับคุณเรื่องลูกมือในอู่ซ่อมรถ คือหมดเวลา หา จะบ้าหรือไงวะ เดี๋ยวก่อนเซ จะรีบบ้าอะไรนักหนาวะ นี่อยากได้ลูกมือจาก Running Sound มา โอ้ย อะไรเล่า ก็บอกว่าหมดเวลาแล้ว ถ้าจะคุยไปคุยที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ ไม่คุยที่นี่แล้วจะไปคุยที่ไหนวะ บนเตียง หา ไอ้หื่นกามเอ้ย ไอ้แป้ง โอ้โอ้โทษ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 ทุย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  ถือว่าไม่ได้พูดได้ไหมล่ะ ทศกัณฐ์ก้าวขาเข้าไปประชิดตัว ของคนที่อยู่ตรงหน้า พร้อมกับคว้าเอาร่างบาง กว่าเข้ามาแนบกับร่างหนาไว้อย่างรวดเร็ว ไอ้แป้งตกใจจนร้องเสียงหลงถึงกับทำอะไรไม่ถูกพูดไม่เป็นภาษา อีกฝ่ายก็เป็นอย่างนี้ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำทันที โดยไม่สนใจว่าจะอยู่ต่อหน้าใครหรืออยู่ที่ไหน <laughs> ถ้าอยากให้เพื่อนเข้ามาทำงานที่นี่ ฉันจะให้อลันจัดการให้ แต่คืนนี้นายต้องกลับไปนอนที่บ้าน ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องคุยเรื่องนี้กับฉันอีก โอเค รู้เรื่องนะครับ ปล่อยเลย ตัวเองก็ไม่ได้ไปนอนบ้านเหมือนกัน ไอ้แป้งผลักอีกฝ่ายออกไปเพียงเบาๆ พร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงเรื่อยๆ จนแทบไม่ได้ยินเสียง ทำเอาพ่อคนคลั่งรักใจอ่อนยวบตามลงไปจนสุดทาง ฝ่ามือหนาค่อยๆสอดเข้าไปภายใต้เสื้อช็อปของช่าง ก่อนซุกไซเข้าไปถึงเนื้อเนียนสวยตรงเอวคอดกิ่ว เมื่อสังเกตว่าไอ้แป้งไม่ได้ว่าอะไร รอยยิ้มหวานตรงมุมปากจิกลงตรงมุมแก้ม บ่งบอกให้รู้ว่าสำนึกผิดอยู่บ้างไม่มากก็น้อย ที่ตัวเขาเองก็เอาแต่ทำงานอย่างบ้าคลั่ง พอๆกับที่ คลั่งรักอีกฝ่ายนั่นแหละ แต่ถ้าว่าความรักที่ล้นใจคงยากที่จะแสดงออกมาให้ คนสวยขาของทศกัณฐ์ได้รับรู้ได้ทั้งหมด วงเล็บ ก็เล่นทำแต่งาน ไม่สนใจเจ้าของร่างบางที่อยู่ตรงหน้าเลย เขาคงเชื่อหรอกว่าจะบอกว่ารักจากใจจริง ก็จะกลับอยู่นี่ไง ไม่ดีเหรอ ไม่ต้องมาพูดดี ขอโทษได้ไหมล่ะครับ ไอ้แป้งเบือนหน้าหนีไปทางอื่นทันทีที่ได้ยินถ้อยคำหวานกับสายตาซึ้ง ยอมรับจากใจ ว่าโมเมนต์การถูกผู้ชายหล่อๆสักคนมาออดอ้อนเว้าวอนด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ไม่มีเลย และ ยอมรับจากใจอีกว่าเป็นโมเมนต์ที่ใฝ่ฝันหาสุดๆ แต่ทว่า เอาเข้าจริงก็อดหมั่นไส้ไอ้หมอนี่ไม่ได้เลย อยากจะต่อยหน้าสักหมัดให้ตายเหอะ ถ้าให้เดา ตอนนี้นายคงอยากต่อยหน้าฉันสักหมัดอยู่แน่ๆ ใช่ไหมล่ะ <laughs> อีบ้าเอ้ย ยังจะมาพูดดีอีก หาเงินไปทำไมเยอะแยะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้สักบาท เดี๋ยวก็ตายก่อนที่ใช้เงินหรอก มันเป็นบทพิสูจน์สำหรับลูกผู้ชาย นายไม่รู้เหรอ ลูกผู้ชาย ยังกับเป็นลูกผู้ชายอยู่คนเดียวนี่ ปล่อยได้แล้ว จะกลับไปทำงาน เออนะ เดี๋ยวเย็นนี้กลับ เราจะให้อลันมารับ โอเคนะ ปล่อย กว่าที่เจ้ามือปลาหมึกจะยอมปล่อยเหยื่อที่อยู่ในอ้อมแขน ก็เล่นเอาหายใจหายคอติดขัด ก็พ่อเล่นล้วงลับตับอ่อนเข้าไปถึงข้างในร่มผ้า ไม่สนใจสายตาลูกน้องคนสนิทที่ยืนหน้านิ่ง อยู่ข้างหลังเอาซะเลย ไอ้แป้งนั่งอยู่ที่โซฟารับแขกที่ตั้งอยู่ตรงหน้าออฟฟิศภายในอู่ซ่อมรถ ที่ชื่อว่า Power Storm Modify ตั้งแต่4 โมงเย็นโดยประมาณ เพราะอีกฝ่ายบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้อลันมารับ แต่ไม่ได้ระบุเวลาว่ากี่โมง เขาก็เลยได้แต่นั่งรอ ออกมานั่งเล่นโทรศัพท์รอชิวๆจนกระทั่งเวลาในขณะนี้ 17 นาฬิกา สมาชิกคนอื่นๆกลับไปกันหมดแล้ว เขาก็ยังคงนั่งรออยู่ แปลกที่คนขี้หงุดหงิดอย่างเขา กลับนั่งรออยู่ได้อย่างใจเย็น เพราะเชื่อว่ายังไงอีกฝ่ายก็ต้องมารับอย่างนั้นเหรอ และแล้วในที่สุดรถสปอร์ตหรูราคาแพงคันสีแดงสด ก็แล่นเข้ามาจอดเทียบอยู่ตรงหน้า ของคนสวยขาของทศกัณฐ์พอดีเป๊ะ ร่างบางเงยหน้าขึ้นมอง พร้อมด้วยดวงตาที่เป็นประกายวาววับ เป็นใครที่ไหนก็ต้องชื่นชอบรถแข่งที่ถูกแต่งแต้มเสน่ห์ขึ้นจากความคิดของตัวเอง โดยเฉพาะนักแต่งรถอย่างไอ้แป้ง หรือแม้แต่ใครที่ได้เห็นรถคันนี้ก็ต้องมองจนเหลียวหลังแน่ๆ รถสีแดงเปิดประทุนรุ่นใหม่ล่าสุด สวยมาก เชิญครับคุณแป้ง โอ้ คุณ สิ่งที่ทำให้ไอ้แป้งมันแปลกใจมากขนาดนี้ก็เพราะ ไม่คิดว่าจะมีหนุ่มนักธุรกิจอันดับหนึ่งของประเทศ ขับรถมารับด้วยตัวเองเนี่ยสิ อรันวิ่งมาเปิดประตูรถให้แป้งเข้าไปนั่งในรถของเจ้านาย ก่อนจะวิ่งกลับไปที่รถของตัวเอง เมื่อเมียของเจ้านายก้าวขึ้นไปนั่งบนรถเรียบร้อยแล้ว <laughs> เลขาคุณเนี่ยทำงานเกินค่าจ้างหรือเปล่าเนี่ย ใช้งานเขาหนักเกินไปหรือเปล่าคุณ สุดยอดจริงๆเลย ถามเขาสิ ว่าฉันให้เงินเดือนเขาเท่าไหร่ หืม <laughs> อารัน บอกแป้งสิ ว่าฉันให้เงินเดือนนายเท่าไหร่ 300,000ครับ โห เป็นไง คิดว่าคุ้มไหม คุ้มจะยิ่งกว่าคุ้มซะอีก อยากได้บ้างไหมล่ะ เดือนละ300,000น่ะนะ ใช่สิ แต่ถ้าเป็นนายต้องได้มากกว่านั้น เพราะนายเป็นเมียฉันนี่ โอ้ ขับรถไปเลย พูดอะไรเยอะแยะ <laughs> เขินเหรอ ขี่ ขับขับไปเถอะนะ อาจจะขับไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะ เพราะไม่ค่อยได้ขับให้ใครนั่ง คุณทศกัณฐ์ ถ้าคุณไม่หยุดพูด นี่จะโดดลงจากรถแล้วนะ <laughs> ครับครับครับ จะขับไปเดี๋ยวนี้แหละครับ เป็นเพราะระหว่างทาง คุณพลขับของคนสวยขาบอกเอาไว้ว่า จะพาไปแวะกินอาหารค่ำที่ร้านอาหารริมแม่น้ำ ในขณะนี้ไอ้แป้งก็เลยต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ ท่ามกลางสายตา มองของผู้คนนับสิบ นี่มันไม่ใช่แค่ร้านอาหารริมแม่น้ำ แต่มันเป็น ภัตตาคารสุดหรู ริมแม่น้ำต่างหากเล่า ไอ้บ้าเอ้ย แล้วดูไอ้หน้าหล่อที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขานี่สิ เสื้อสูทสีขาว ถึงแม้ว่าเสื้อตัวในจะเป็นแค่ เสื้อยืดคอวี แต่ข้างนอกมันก็คือเสื้อสูทไง แล้วมันก็หล่อไง แล้วมันก็ดูดีไง ตัดภาพมาที่ตัวเอง ไอ้แป้งในชุดช่างซ่อมกับเสื้อช็อปสีน้ำตาลเข้มเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยน้ำมันเครื่องกับจระบี รองเท้าผ้าใบ เยินๆกับกางเกงยีนขาดที่เข่าทั้งสองข้าง เนี่ยสิ โอ้ ทำไม อาหารไม่ถูกปากเหรอ มึงดูกูแต่งตัวดิ มันไม่เข้ากับร้านนี้ปะ ทำไม ทำไมต้องไม่มีความสุขที่เป็นตัวของตัวเอง ฉันแค่อยากให้นายเห็นว่าฉันไม่ได้รู้สึก อาย เวลาที่อยู่กับนาย ไม่ว่านายจะแต่งตัวแบบไหน เอาอีกแล้ว คำพูดของไอ้หมอนี่ ทำให้คนอย่างไอ้แป้งอึ้งอีกละ นอกจากคำว่าอึ้ง มันยังมีความรู้สึกกลัว แฝงอยู่ในนั้นมากมายเหลือเกิน ยิ่งเชื่อก็ยิ่งหลง ยิ่งหลงก็ยิ่งรัก ยิ่งรัก ก็ยิ่ง เจ็บ อดไม่ได้เลยที่แป้งจะกวาดสายตามองผู้คนที่อยู่รอบข้าง อดไม่ได้เลยที่แป้งจะ รู้สึกกับสายตาดูถูกเหยียดหยันของผู้คนเหล่านั้น แป้ง แป้ง แป้งครับ มองแค่ฉัน เคยบอกไปแล้วใช่ไหม ว่าอยู่กับฉัน นายเป็นตัวของตัวเองได้ ถ้าคนอื่นทำให้นายไม่มีความสุข ฉันจะเป็นความสุขให้นายเอง กินอาหารของเราให้มีความสุขกันเถอะ แป้งเงยหน้าขึ้นสบตากับผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงข้าม ก่อนจะพยักหน้ารับทีๆทศกัณฐ์อดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปกุมที่มือของแป้ง ก่อนจะถือวิสาสะ เอื้อมไปกุมที่เนียนแก้มข้างซ้ายอย่างอ่อนโยนอีกด้วย สบายสบาย โอเคไหม กู จะทำให้คนอย่างมึง อายที่มีคนอย่างกูเป็นเมียให้ได้เลย คอยดู อยากหน้าหนาดีนะ <laughs> เอาสิ แล้วฉันจะคอยดู ว่าจะทำให้อายได้สักกี่น้ำกันเชียว จะเอาชนะคนหน้าหนาอย่างฉันได้ก็ให้มันรู้ไป ไอ้ห่า นี่ด่าฉันอีกแล้วนะ เดี๋ยวจะโดนลงโทษ ก็ช่าง อร่อยไหม อืม อร่อย อร่อยหรือเปล่า ก็บอกว่าอร่อยไงเล่า ถามมากจัง ถ้าหากว่าความสุขครั้งนี้คือความสุขจอมปลอม คือความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว คือความสุขแค่ประเดี๋ยวประดาว คือความสุขที่จะอยู่ได้ไม่นาน แป้งก็ขอให้ตัวเขาได้มีความสุขกับคนอื่นสักครั้ง ความสุขที่เป็น ความสุขที่สุขที่สุดในชีวิต ก็แล้วกันจบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนหวานๆซึ้งๆ ตอนที่ 21 ของปราบพยศไอ้แป้งนะครับ ในที่สุดวันนี้คุณกันกับไอ้แป้งของเราก็มีโมเมนต์หวานๆกับเขาบ้างแล้วนะครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะมีความสุขในการรับฟังนะครับสำหรับใครที่รอคอยที่จะฟังนิยายวายเรื่องนี้อยู่ก็ขอบคุณที่อดทนรอนะครับ หากปริยวิทย์ไม่ค่อยได้ลงนิยายวายเรื่องนี้ให้ได้ฟังบ่อยครั้งเท่าที่ควรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ